แต่รอเขาคือที่ทีซีรอเขียนสัญญาอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวสัญญาใหม่อะไรเงี้ย
เมื่อไหร่จะเริ่มคุยครับ ผมมีธุระต้องทำนะครับเจ
สัญญาก็ วันเรียนกับทีซีเอ้ยวันเรียนกับ60ก็ทำงานดำปีทุกอย่างครับ ถึงวันที่5 3 ทุ่ม
ครับผมอันนี้ข้อหนึ่ง
ครับผม ก็ไม่มีใครไปยุ่งครับ
ครับผม <laughs> ข้อเดียวเหรอ
แต่ว่ามีถ้ามีคนไปแก๊งไหนไปปล้นก็ ให้จับมาส่งทีซีครับประชาชนหรือว่าแก๊งอะครับ
ฮกซุนมาเลยทำงานดำฟรีถึงวันที่5 พฤษภานี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
ถ้าใครไปเจออันนี้จับมาส่งดีซีคือยังไงเอ่ยเพราะว่า
ไปถึงประชาชนนะครับเรื่องกฎเดิม
ประชาชนทำแล้วจับไปส่งดีซี
ครับ
อันนี้ส่วนนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็คือมีข้อเดียวก็คือฮกซุนวาลินทำงานดำฟรีถึงวันที่5
ถ้ายึดตามสัญญาเก่าได้ไหมครับ
ยึดตามสัญญาเก่า สัญญาเก่าอยู่ในตู้อะได้ครับถ้ายึดตามสัญญาเก่าก็ได้แค่เปลี่ยนคนเซ็นใหม่
ครับงั้นยึดตามสัญญาเก่าไปเลยก็ได้ครับแล้วก็เซ็นใหม่
ไม่ได้ครับผมไม่อนุญาต
<laughs> เออยึดตามสัญญาเก่าอะไม่ได้ว่ะ
เพราะในสัญญาเป็นชื่อผมเนาะ
เด้อ อะไรเอามันมีที่อะไรกันวะเนี่ย มันมีอะไรกันวะ อยากรู้อะ อยากรู้ว่าเขามีอะไรกันอะ
สวัสดีสวัสดีไนท์
แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับ คือถ้าวาเลนกับฮกซุนพร้อม ก็สามารถรับ story กับ JK ได้ทุกเมื่อครับ
ข้อหนึ่งคือฮกซุนมาเรียนทำงานฟรีถึงวันที่5ส่วนข้อสองก็คือถ้าหากว่า
ใช่ครับ
ฮกซุนมาเรียนพร้อมก็สามารถมีสามารถ ฮะข้อสองคือเลยนะ
ถ้าฮกซุนกับวาเลนพร้อมแล้วว่า JK สามารถไปคุยได้ทุกเมื่อครับ
ครับถูกครบแล้วมีสองข้อแล้วมีอะไรอีกไหม อ่าใช่โห เงินอยู่ในแกงก็มาเช็คดู เจอกันที่บางปะกงกงกง
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
สองข้อนะครับ
ครับ
โอเคสัญญาเดี๋ยวผมเอามาให้เซ็นตามหลังเนาะเพราะคนเขียนสัญญาตอนนี้ไม่มีใครอยู่ทีซีเลยครับผมต้องกลับไปเขียนอะไร
ครับ
ต่ออีกรอบหนึ่ง
โอเคครับก็น่าจะจบแล้วไม่มีอะไรแล้วครับ
แต่ถือว่าทีซีรับทราบครับ
ตะครู่ครับเรื่องความพร้อมนี่คืออธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ถึงยังไงนะครับเรื่องความพร้อม
อย่างเช่นสัญญาเก่าอะครับ ก็จะมีเรื่องบ้านใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมพูดตรงๆผมไม่รู้เลย ว่าเขามีอะไรกัน
แต่อันนี้คุณบอกว่า
ก็นั่นแหละครับ ถ้าคุณมีบ้านหรือว่าคุณพร้อม เมื่อไหร่ก็ นั่นแหละครับ
พร้อมเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นนี่เลย
ทีซีครับฉีกสัญญาที่ผมเซ็นไปทุกฉบับเลยสำหรับทุกแก๊งเลยครับ
สำหรับทุกแก๊งเลยเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าที่ค้างอยู่ใช่ไหมครับที่
เละ ใช่ครับฉีกให้หมดเลย
ยังไม่ได้เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมเช็คมาให้เดี๋ยวผมแจ้งแจ็คกี้อีกทีนะครับ แจ็คกี้เป็นไรวะคนดู คนดูแจ็คกี้เป็นไรวะ
แล้วหลังจากนี้จะเป็นเจและหวังนะครับ ที่ตัดสินใจทุกอย่าง
เจและหวังตัดสินใจทุกอย่าง
ใช่ครับ
ในนามของ JK เหรอครับ
แล้ว ในนามของ JK ไหม
ใช่ครับ หรือว่าในสัญญาที่เขียนของแจ็คกี้ไว้
ในสัญญาผมตัดทิ้งไปเลยครับอันนั้นของผม
อ๋อโอเคถือว่ายกเลิกไปหมดที่มีค้างอยู่ก็คือของสปาร์คลี่ด้วยแล้วก็ของอันนู้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ ก็คือต้องรอถามอีกแก๊งหลายๆแก๊งก่อนเนาะใช่ไหมถ้าตามสัญญาต้องถามทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ครับต้องรอถามอีกฝั่งหนึ่งด้วยที่มีเป็นคู่สัญญาแจ็คกี้
อ๋อก็คือยังไม่สามารถทำได้เลยถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคครับโอเคงั้นเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวตามให้ครับ ใช่เดี๋ยวผมตามให้ก็ได้
นี่เรื่องอะไรอ่ะแจ็คงงว่ะ นี่ไม่ให้หวัง
อ๋อมันคือมีกรณีนี้ครับพี่คือ
ไกเจตัดสินใจถูกเลยมั้ย
เราคุยกับฮกซุนและวาเลนไว้ไงว่าให้ฮกซุนกับวาเลนทำงานดำไง
อ่าใช่ถูก
ฟรี
เออ
นะ ทีนี้ครับแล้วทีนี้วาเลนกับฮกซุนเนี่ยโดน
เออ
เจไปเรียกตังค์กับหวัง คนละแก๊งละล้าน
ฮะ ฮะ เออ
ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยในเมื่อถ้าเจทำแบบนี้แล้วเจก็น่าจะเหมาะสมที่จะขึ้นเป็นผู้นำแล้วแหละ ก็เชิญเจเลยเต็มที่
แต่ได้ถามแล้วใช่ไหมว่าทำไปเพราะอะไรใช่ไหม ถามแล้วนะ
คือ มันตอบมามันก็ ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปทำอ่ะ
อืมมันน่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเราคุยไปแล้วถูกต้องไหม
มันอยู่ครับพี่ผมถามแล้วว่าอยู่แล้วผมถามว่าวันนั้นอยู่ไหมอยู่
อ่าแต่ก็ทำโอเค เออตามนั้นละ ให้มันนำอะ ไปเรียกเขาทำไมวะเนี่ย
มีอะไรคุยกับวาเลนฮกซุนไหมครับผมจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นต่อ
แต่ไม่มีแล้วครับพี่
อืม
คืออันนี้เดี๋ยวรอคนที่เซ็นสัญญาได้มาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสัญญาผมเอาไปตามหลังให้ครับสัญญาที่ผมจะ
ครับผม
ได้ได้ครับ
เขียนขึ้นมาใหม่ใช่ใช่
ได้ครับเดี๋ยวไม่มีอะไรครับทีซีกับวาเลนฮกซุนเดี๋ยวขอบคุณมากครับที่เสียเวลามาขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วมันเฮดต่อเลย เดี๋ยวเฮดเดี๋ยวคุยเอง
นี่เราฟังต่อว่าอะไรในประเทศนะ นี่
น่าจะไม่เราต้องคุยกับเทพอ่ะ
ไม่ผิดหรอกหวังทนทำถูกแล้วทำไปเถอะ
ไม่แต่เราอยากรู้อะ
ไหวปะ
เอาตามมึงอะเต็มที่
ได้
<laughs> อยากไหนก็คุยก็ได้เขาไม่ได้เรียกเรา เย็ด จุดเซด แล้วมันไปเรียกทำไมวะเนาะ
ก็อยากเท่อยากเก๋าอยากเฟี้ยวหรือเปล่า
ไอ้เชี่ยสัญญามันก็มีอยู่ทำงานฟรีถึงว่าการคุยวันนั้นก็คุยไปแล้วเสือกไปเรียกเก็บเขา
ธรรมดา
ยังไงล่ะ